ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่การ SGG นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นซาต้า 5 ตัวพระนาตยา 5 ตัวในโหมดโคลนวอลในเกม ROV กันนะครับผม โอเคครับเชิญรับชมเลยครับผม เอาละครับต้นเกมก็มาตีกันเฉยๆนะครับ skill ไปครับต่อไปเรื่อยๆให้เขารู้ว่าขบวนการนกอย่างเรามันน่ากลัว ไปโอ้ปิ้ว มาเกมไม่มีเสียงทำเอฟเฟกต์เองก็ได้เก่งพอฮ่าฮ่า สาเหตุที่เกมไม่มีเสียงก็เกิดมาจากอะไรก็ไม่รู้นะครับก่อนอัดมันขึ้นว่าไม่มีปัญหาผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนึกว่ามันจะไม่มีผลกับเสียงเกมแต่เสียงเกมดันหายไปเลย เยี่ยมจริงๆ แล้วจะตายแล้วนี่โอ้โหเผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลย ครับกลับบ้านนะครับ อ้าวตรงกลางเอาตรงกลางมีเรื่องกันเอาข้างบนเอาข้างบนยังไงข้างบนยังไงเอาฟิกจูไปครับฟิกจูไปครับตีไปแล้วตีไปแล้วแล้วยังไงเอา first blood เป็นของนาตยาฝั่งเขานะครับ แม่ ซาต้าที่ไปเวทป่าเขานี่ตายเองเอาอันนั้นป้อมตีตายนะโอ้ ไม่นะ โอ้โอ้โอ้นาตยาสองตัว skill มั่วๆไปอาจจะฟิกหนีไม่ฟิกดีกว่าเขายังไม่ skill ใส่เราเอาจุกไปครับจุกไปเอาจุกหนึ่งนะฮะเอาฟิกหนีครับจุกสองไม่โดนเอาจุกสามเอามาหลบได้ทั้งวันมาดิครับโอ้โอ้หลบได้หมดเลยครับโอ้เจ็บมากเลยโอ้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 จะตายอีกแล้วโอ้เพิ่งมานะนี่โอ้โอ้เอาบินครับตรงนั้นบินครับอ้าวโดนเก็บไปหนึ่งตัวครับอ้าวตัวที่สองมาเป็นตัวที่สองมาแล้วนะครับ ปิ้งนกย่างๆร้อนๆอร่อยอร่อยนะครับเพิ่งบินลงมาเมื่อกี้นี่แล้วตรงนี้ยังไงครับ3ตัว4ตัวนะครับการอยู่หรือไม่โอ้โหกดดิสทับตีป้อมเลยจะกันไม่อยู่แล้วนั่นนี่ทิ้งป้อมเลยแล้วกันนะเอามีคลิปเดินหลุดมา1ตัวเอาเคลียร์เสร็จโจรฮ่าฮ่าได้เวล4แล้วมา จะบินไหมจะบินไหมจะบินไหมเขาจะบินไหมเอาเขาบินไปแล้วครับ เครื่องตกเครื่องตกด้วยอายมากโอ้ตายเอะ เอาเกิดใหม่อย่างรวดเร็วอย่างกับ โดนตัดเวลาโดยคิงคริมสันเอามา เอายังไงครับนกตัวนั้นบินขึ้นฆ่าได้ไม่ฆ่าได้ด้วยครับฟิกเข้าไปฆ่าเลยเอานะนี่อีกตัวครับสวยมากเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ มา ยังไงต่อเดินเกมไปเรื่อยๆครับสบายๆครับต้นเกมยังไม่ต้องตีอะไรกันมากครับเดี๋ยวเกมเจอกัน ก็เกมนี้ก็เหมือนเป็นเกม เป็นอีสปอร์ตนะครับพิมพ์สู้กันทั้งเกมเลยไม่รู้เป็นอะไร แม่ ดูเหมือนเขาจะชอบการสื่อสารกันนะครับ ก็นี่จะเป็นแนวใหม่นะครับก็จะมาพากดู เนื่องจากว่าคลิปมันไม่มีเสียงพูดในเกมก็เลยจะพากให้มันไม่น่าเบื่อนะครับแล้วก็ไม่อยากโดนทิ้งด้วยเพราะนานๆทีจะได้อ่านซาต้า5เอาไปบินเข้าไปได้ป้อมแล้วครับตายไม่ตายไม่ตายเองไม่เอาไม่ตายด้วยครับนาตยา2ตัวนั้นกำลังจะตาย แต่นี้เข้าป้อมไปแล้วโอเคงั้นขอป้อมบนเลยแล้วกันนะฮ่าฮ่าแปะ แปะปิ้ว เข้ามากันพอดีโอเคพับกลับบ้านก็ได้ไม่สู้แล้ว โอ้โหแล้วตรงนั้นบินขึ้นไปครับทำไงครับบิน2ครับบินไม่เข้า แล้วยังไงครับไป2ตัวเอาบินอีกตัวแล้วครับบินอีกตัวบินเข้าไม่เอาบินไม่เข้าเหมือนกันแชร์ damage กันเยอะเกินไปเอาเราได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้ครับ เสียสละชีวิตไป2คนแต่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยแย่จริงๆเอาบินไปอีกตัวแล้วครับรอบนี้ได้ป้อมแต่บินไม่เข้าอีกถึกแม่นาตยาฝั่งเขานี่ถึกดีจริงๆ อ้าวนั่นจะตายอีกตัวแล้วอ้าวได้ยังไงครับซาต้าในพุ่มตัวนี้แรงรอกินศพครับเอาบินไปแล้วเอาบินไปแล้วเอาบินไปนะครับจริงๆไม่ต้องบินก็ฆ่าได้นะนี่จะฟิกไหมไม่ฟิกนะครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรีบใช้ตอนนี้เดี๋ยวมันจะไม่มีใช้หนีมา จังหวะนี้ก็ฟาร์มไปยาวๆครับเราตัดอย่างรวดเร็วนะครับตัดด้วยความแหลกนะครับ มาแล้วไงซะแล้วไงครับนาตยา2ตัวนี้เอาไงครับไม่สู้ดีกว่าเข้าป้อมก่อนแล้วกัน ฮึบหลบไปก่อน มาเอาไงเอาไงเอาไม่โดนเอาตีใส่อะไรอ่ะเอาไม่โดนนะไม่โดนนะว่าวหนึ่งแล้วนะเอาว่าวสองนะเอากดดิทับจะตีป้อมแล้วเอาบินสู้สิครับอย่างงี้ ปะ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 เอาไม่เข้าเลยเอาไงนี่เอาไงนี่เอาไงนี่ฮึบฮึบฮึบหลบได้2 skill สุดยอดมากเอากดติดเกาะติดเกาะเอาบินไหมตัวนี้ไม่บินนะครับเอาฟิกเข้าไปไม่ได้ด้วยโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับซาต้า2ตัวนี้มากๆเลย แหม เกือบจะได้แล้วเชียวฮึบวาร์ปกลับบ้านแหม ตรงนั้นก็ยังตีกันไม่เสร็จ อ้าวแล้วยังไงครับตอนนี้มือตากล้องสั่นมากได้ไหมได้ไหมซาต้า2ตัวนั้นได้ไหมไม่ได้นะครับแถมจะเสียชีวิตเองด้วยแหมน่าเสียดายจริงๆนี่การเพื่อนได้นะสุดยอด มาแมว หลบได้ทุกดอก แต่แมทริกมาเอง จุ๊บจุ๊บไปอ้าวเอาเลือดน้อยไม่กลับบ้านเอาตายนะเอาตาย เรากดดิทับอันมาตะป้อมไปแต่ไม่ตีป้อมหรอกหน้าข้าเป็นเมจข้าไม่ตีป้อม55มา เทียคีบไป แล้วป้อมบนแตกข้างล่างกำลังบวกครับ ตายนะครับโอ้โหรอดมาได้นี่ไม่ใช่คนแล้วนะครับ โปโปเอาบินขึ้นไหมครับเอาบินไม่ขึ้นนะครับ skill ผิดฝั่งแม่น่าเสียดาย ไม่งั้นสวยไปแล้ว ตีธรรมดาไปฉันเป็น carry จำเป็นฮึบฮึบฮึบบิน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 ไปไปแปะแปะแปะ ตัวนี้ถึกเหลือเกินตีไม่เข้า ไม่ลดเลยแม่ ตัวนี้นี่ถึกจริงๆนะ ออกจอกเกราะมา late game ยังสู้ไม่ได้เลย แม่เกราะเบ้นี่มันหนาจริงๆ เคลียร์ creep แปะแปะจึง ฮึบแหลกๆมามาเลนล่างกำลังตีกันเอาเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับซาต้ากับนาตาย่าสองตัวนี้ซาต้าชนะไปนะครับจากการเพื่อนได้ไหมเอากันได้นะครับแม่ ไม่บินนะครับแม่ใจอ่อนไปหน่อย แม่ถ้าใจแข็งที่บินเข้าไปครับไม่กล้าได้เดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวมันอายเอาไม่เอาไม่เอาเราจะเล่นให้ดีที่สุดนะครับ เอาไงครับได้ item มาแล้ว ได้ดาบแห่งแสงสว่างมาแล้วไม่หรอกครับมัน ผมขี้โม้ผมขอโทษมันก็แค่ ของถึกไปบินใกล้ๆแค่นั้นแหละ ตรงกลางเอาโดนฟิกไล่ฆ่าเอาบินสวนบินสวนขึ้นไหมขึ้นนะครับขึ้นนะครับถามว่ารอดไหมนะผมว่าไม่รอดนะตาย แม่จะบินไหมครับจังหวะนี้บินไหมครับบินไหมครับ สองตัวแล้วน้อยบินเลยครับไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นแปะแปะแปะเอาได้ไปสองตัวเหลือตัวถึกตัวหนึ่งตีไหมตีไหมตีไม่เข้าตียังไงก็ตีไม่เข้าสู้ดีไหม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  ตีแยกไปตีครับตีแรกไปจุกได้ทุก skill ใหม่เก่งจริงๆซาต้าตัวนี้โอ้ยตัวเองเก่งมาก บินอีก7วิเขาจะบินสู้อีกรอบไหมนะ2 1 0เอาบินเข้าไปแล้วครับเมื่อกี้ได้เพิ่งได้หน้ากากจอกอมาหือบินไม่เข้าถึกถึกแม่กินอะไรเป็นอาหารครับเนี่ยถึกถึกถึกยิ่งกว่าแท้งอีกนะนี่ โอ้โห วิ่งไปเคลียร์บนชีวิตต้องการเงินตราเอาแล้วได้ shutdown มาครับ รวมกันตีป้อมแทงป้อมตีแตกเลย จะ fight กันไหม fight กันไหมตัวถึกมาบินเข้าไปบินเข้าไปตัวแรกโดนป้อมตีตายตัวที่สองบินเข้าไปยังไงครับยังไงครับ ตายไหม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 ตายอ้าวเหลือผมคนเดียวเอาสู้ไงล่ะนี่ เอาบินสวนด้วยเอาบินสวนด้วยครับใจกล้ามากเอาบินไม่เข้าถอยดีกว่าเดี๋ยวจะตายเอาไม่เอาไม่เอาเอาเมื่อโดนบล็อกไปสองคนนะครับจังหวะนี้ ตีคีบเอาเลือด ตัดมาตรงกลางนะครับสามตัวครับจะเอายังไงครับจะได้ช็อตเทพหรือเปล่าจะได้ช็อตเทพหรือเปล่าเอาบินว่าวนะครับเอาเครื่องตกเอาตายเอะ จัดเกิดมาอย่างรวดเร็วนะครับแหมได้เจาะเกาะมาแล้วไม่ได้ถ่ายนะครับไม่เป็นไรแหมทีมนู้นเขาก็พิมพ์กันอย่างสนุกสนานนะครับเหมือนเขามาระบายเครียดกันนะครับเอาตัดมาไว้เอาตัดมาบนเฉยเลยเอาแล้วล่างจะแตกแล้วเอา warp ครับนะต่อให้เป็นเกมตีป้อมมันก็ต้องกันป้อมนะครับแล้วกดดิสทับตีป้อมเลย ตัวนี้มาเขาเกิดมาเพื่อตีป้อมจริงๆอ้าววิ่งไปกันทันไหมเนี่ยฮึบฮึบฮึบอ้าวไม่ทันนะครับตีแตกก่อนอ้าวไม่เป็นไร ป้อมไม่ได้เอาคนก็ได้อ้าวแล้วกดแข็งช้าไปนะครับจังหวะนี้ฮึบเอาตีตายโอ้โหอนาจใจ แล้วกลางยังไงครับกลางยังไงครับไม่มีบินเข้าไม่ได้ครับไม่กล้าเข้าไม่มีบินนี่สู้ไม่ได้เลยครับแม่ไม่มีบินที่ซาต้ากลายเป็นแค่ ตัวเปิด skill อ้าวแล้วอย่างนี้ยังไงครับเอาบินเข้าไปเอาตายอ้าวไม่ต้องเก็บซากศพเองแล้วแม่ นึกว่าจะต้องเป็นแรงอ้าวกัดมาอย่างรวดเร็วครับอ้าวแล้วลุมแทงนะครับลุมแทงตรงกลางเอายังไงครับตรงนี้2ตัวเอาบินสู้เข้าไปครับบินสู้เข้าไปอ้าวบินว่าวอ้าวใช่อ้าวตายตายมีตายจู้ไปก่อนครับจู้ไปก่อนจังหวะนี้จุกได้จุกก่อนไม่กลับบ้านด้วยแม่หล่อเท่จริงๆเอาแล้วไงครับยังไงครับจะบินสู้ไหมเอาบินเข้าไปแล้วครับปีกลางเฮือนไปมีแผ่ไฟเอาล่าได้มา1ครับผมโอ้โหสู้ไงครับตายไปก่อนแล้วแลกกันไปนะครับอ้าวตัดเกลือมาอย่างรวดเร็วนะครับ ยังไงต่อเอาขายของแล้วครับเริ่มไม่อยากได้ตัดเลือดแล้วครับเพราะทีมเขาไม่มีหิวเลือดนะครับเอาบินเข้าไปครับบินเข้าไปเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมเข้าอยู่นะครับแต่ไม่ตายนะครับถึกเกินไปอ้าวแล้วแข็งช้าเกินไปแล้วครับเอายังไงครับเอายังไงครับตีสู้ตีสู้ skill ไปตายเยี่ยมไปเลยแม่สุดยอดจริงๆ จังหวะนี้ด้านบน2ตัวเอาบินสู้เข้าไปเอาบินบินบินโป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 เอาแข็งทันเอาตัวนี้แข็งทันเอาไงครับฟิกจอกครับฟิกหลอกฟิกโจกฟิกโจกอึบอึบโอ้โหไม่ไหวนะไหวไหมไหวไหมได้มาสักตัวไหมไม่ได้สักตัวโอ้ยตายโอ้แตกโอ้แตก ฉีดเต็มเต็มหน้าตายไปเลยตรงกลางบินเข้าไปครับตัวแรกบินเข้าไปสังเวยชีวิตตายเรียบร้อยครับแหมอ้อมมาอ้อมมาซาต้าตัวนี้อ้อมเก่งนะฮะ เอาแล้วยังไงครับนาตาย่าตัวนี้ บินเสียไข่มังกรไปแล้วครับเอาตายไหมครับเอาตายไหมเอาตีธรรมดาตายนะครับโอ้โหแล้วตรงกลางยังไงครับเยอะมากเลยเอาไม่สู้นะครับเขาเยอะกว่าไม่เอาครับไม่มีอันติไม่สู้นะครับเพื่อนตายไหมเนี่ย ตีฟ้าไปไม่สนเพื่อนตีฟ้าอ้าวมีมาตัวหนึ่งอ้าวอันติจะมาพอดีเอาไงครับเอาไงครับจะสวนไหมจะสวนไหมจะสวนไหมเอาวาร์ปกลับเอามาพอดีสวนสิครับจะรออะไรทีนี้ไปแปะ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 โป๊ะตึงตายแฮ่ๆสุดยอดได้ชัตดาวมาเราไปเคลียร์คลิปล่างกันเถอะ มวลมหาประชาคีปกำลังรอข้าอยู่ ต่อให้ตังเฟ้อแล้วก็ตามแต่ฉันจะเอาครีป โป๊ะโป๊ะตัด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 อย่างรวดเร็วครับผู้พากย์อย่างงงเอาไปครับบินไปครับบินไปแล้วครับบินเข้าด้วยนะครับเกือบตายเอาตายไปเลยครับเอาแต่ตัวนี้ถึกมากบินไม่เข้าทำยังไงก็ตีไม่ครับเอาวิ่งหนีสิครับเอาบินเข้าไปแล้วตัวแรกติดเกาะหมดทุกดอกเลยนะครับถึกจริงๆ โอ้โหโอ้โหฉีดจะตายเอาบินตัวที่2เข้าไปแล้วครับเอา3ตัวรุม2ครับจะชนะไหมเอาบินออกมาครับไม่กล้าสู้นะเดี๋ยวตายเอาแล้วยังไงครับตัวนี้เอาบินตีกำแพงเอาเขินสิครับอย่างนี้โอ้โหเดินหนีเลยเอากลับเข้าไปครับชนะไฟเรียบร้อยครับสุดยอดเอาแล้วปล่อยมังกรมาตรงล่างอย่างนี้วิ่งไปเคลียร์สิครับจะรออะไร เอาจังหวะนี้เอาตีมังกรเอาเสร็จโจรขอหน่อยละกันนะ buff มังกรนะไม่ต้องใช้หรอกนะตายานะไม่ต้องวิ่งหนีโอ้ไม่นะ2ตัวโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่สู้ไงอึบจูจูไปก่อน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 ฮึบฮึบฮึบโอ้โหโดนตีมาตายอนาถอนาถเอาบินเข้าไปครับแต่เคลียร์ไหวหรือไม่เอาบินบินบินโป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  ถึกเหลือเกินบินไม่เข้าแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเอะ อ้าวถ้าจะจบไหมเนี่ยปึ๊บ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 เอาบินว่าวเอาเครื่องตกเอาตายเอาตายตัวที่2สังเวยไปครับนักบินคามิกาเซ่กลุ่มนี้สุดยอดจริงๆโบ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 ไม่เข้าเลยแชร์ damage กันเยอะเกินไปฉันบินไม่เข้าเอาแล้วตัวนี้ยังไงครับบินเข้าไปได้2 stack ไม่ครบ3 stack บินไม่ขึ้นนะครับแล้วยังไงต่อครับยังไงต่อกันอยู่ไหมกันอยู่ไหมกันอยู่ไหมเอาพยายามตีครับแลกมาได้ตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายไปเลยไปเลยเอาช่องแชทเดือดมากครับตอนนี้เอาบินขึ้นไหมบินขึ้นไหมบินขึ้นไหมบินขึ้นนะครับเก็บไปได้ถึง2ตัวหรือเปล่า2ตัวหรือเปล่า2ตัวหรือเปล่า2หรือ3 2หรือ3เอาดีๆเอาดีๆเอาได้ตัวที่2ไปแล้วครับตัวที่3จะได้หรือไม่ตัวที่3เอาตายเอาคลิปจบเอาตายจบป้อมโอเคครับแพ้ ก็เป็นการแพ้ที่สนุกสนานใช้ได้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ